ตลาดสดริมแม่น้ำที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คน เสียงต่อรองราคาและกลิ่นอายของปลาทะเลที่สดใหม่ลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณ ที่นี่มีแม่ค้าผู้หนึ่ง ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเชี่ยวชาญในการค้าขาย แต่ก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน ในเรื่องของความเจ้าเล่ห์ของเธอ นั่นคือ เจ๊สมศรี แม่ค้าผู้สวมผ้ากันเปื้อนเปื้อนคราบอาหารทะเล เธอไม่ใช่คนธรรมดา เพราะวิธีการค้าขายของเธอนั้นซับซ้อนกว่าที่ตาเห็น เอาเอาคุณพี่ขา สดๆเลยค่ะปลากระพงวันนี้ สดจนลูกตาแทบจะกระโดดออกมานอกกระป๋องแล้ว กลวิธีที่ทำให้เจ๊สมศรีร่ำรวย ก็คือการตบน้ำ ซึ่งก็คือการที่เธอจะชั่งปลาที่เปียกน้ำมากๆ เพื่อให้ได้น้ำหนักเกินจริง แต่เธอทำได้แนบเนียนจนไม่มีลูกค้าคนไหนจับได้ โอ้ยเจ๊ น้ำหนักมันดูเยอะไปหน่อยนะ โถ คุณพี่ขา ก็มันเป็นปลาน้ำหนักดีนี่คะ เนื้อแน่นขนาดนี้ไม่ได้โกงสักหน่อย ตราชั่งมันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเที่ยงตรง เจ๊สมศรีใช้วิธีพูดจาโน้มน้าวและท่าทีที่มั่นใจ จนลูกค้าต้องยอมจำนน เธอเชื่อมั่นว่าการโกงเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ เป็นแค่ศิลปะในการค้าขาย ไม่ใช่เรื่องผิดร้ายแรง แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ คือการกระทำทุกอย่างของเธอกำลังถูกจารึกไว้ในที่ที่มองไม่เห็น และในไม่ช้า การชั่งที่เธอโกงอยู่นี้ จะไม่ได้ชั่งแค่น้ำหนักของปลา แต่มันจะชั่งน้ำหนักบาปของเธอเอง
เมื่อเวลาผ่านไปกำไรจากการค้าขายของเจ๊สมศรีก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เธอใช้กลวิธีโกงน้ำหนักที่แยบยลทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติ และยิ่งมีคนมาซื้อของมากเท่าไหร่ ความโลภของเธอก็ยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้น
นี่แหละของดี ใครๆก็อยากได้ของดีราคาถูกทั้งนั้นเลยยะ อย่ามามัวโอ้เอ้เลย เสียเวลาทำมาหากิน
ในขณะที่แม่ค้าของอื่น เช่นป้ามาลีที่ขายผักอยู่ข้างๆร้านของเธอ ได้แต่มองดูด้วยความไม่สบายใจ
เจ๊สมศรี เจ๊ทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ บาปกรรมมันมีจริงนะจ๊ะ โอ้ยป้ามะลีขา บาปบุญอยู่ที่ใจค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ตราชั่ง แล้วอีกอย่างนะ ถ้ามันมีจริง ทำไมรวยเอารวยเอา ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยล่ะคะ
เจ๊สมศรีหัวเราะ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ ทุกการกระทำที่เธอเชื่อว่าไม่ผิดกำลังถูกบันทึกไว้ในตราชั่งที่ไม่เที่ยงตรงของเธอ และมันกำลังรอเวลา ที่จะชั่งผลกรรมเหล่านั้น วันหนึ่ง ท่ามกลางความวุ่นวายของตลาดที่เริ่มซาลง มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามา ชายหนุ่มผู้นี้มีท่าทางสุขุม เงียบขรึมผิดกับบรรยากาศในตลาด เขาเดินตรงมาที่ร้านของเจ๊สมศรีและชี้ไปที่ปลากระพงตัวใหญ่ที่สุด เอาตัวนี้ครับ โอ้ย ได้เลยจ้ะหนุ่ม ตาดีจริงๆ ตัวนี้เนื้อแน่นสุดๆ เจ๊สมศรีใช้กลวิธีของเธออย่างเคยชิน เธอตบน้ำและชั่งน้ำหนักปลาอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ได้น้ำหนักเกินจริง และเมื่อถึงเวลาจ่ายเงิน ทั้งหมด 400 บาทจ้าหนุ่ม แต่แทนที่ชายหนุ่มจะยื่นเงินให้ เขากลับจ้องมองไปที่ตราชั่งของเจ๊สมศรีด้วยสายตาที่เจาะลึก และยกมุมปากขึ้นยิ้มอย่างมีความหมาย ตราชั่งของเจ๊ดูเหมือนจะชั่งน้ำหนักได้ดีนะครับ ดีมากเลยล่ะครับ เพียงเท่านั้น ชายหนุ่มก็ยื่นเงินให้และเดินจากไป ทิ้งให้เจ๊สมศรียืนงงๆกับคำพูดอันน่าขนลุกนั้น โดยไม่รู้เลยว่า นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ตราชั่งของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป
หลังจากที่ชายหนุ่มลึกลับจากไป ตลาดก็เริ่มเงียบสงบลง เหลือเพียงเจ๊สมศรีที่กำลังเก็บร้านด้วยความสับสนกับคำพูดสุดท้ายของชายหนุ่มผู้นั้น แต่แล้วในความเงียบนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงกระซิบเบาๆแต่ชัดเจน แปะแปะแปะมันเป็นเสียงคล้ายหยดน้ำที่หยดลงกระทบพื้นอย่างแผ่วเบา แต่ดังชัดเจนในความเงียบยามค่ำคืน เจ๊สมศรีมองหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่พบว่ามีน้ำจากที่ใดเลยอะไรกัน เสียงน้ำหยดมาจากไหนกันวะ ฝ้าก็ไม่ได้รั่วสักหน่อย เธอหันกลับไปที่ตราชั่งทองเหลืองโบราณนั้น และทันใดนั้นเอง เสียงหยดน้ำก็ดังขึ้นอีกครั้ง แปะแปะแปะ
ครั้งนี้เสียงนั้นดังออกมาจากใต้ฐานของตราชั่งทองเหลืองโบราณนั่นเอง เจ๊สมศรีค่อยๆก้มลงมอง แต่ก็ไม่เห็นน้ำหยดใดอยู่เลย เสียงนั้นยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ราวกับว่า ตราชั่งกำลังร้องไห้ เพื่อเตือนถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเธอในไม่ช้า
คืนนั้นเจ๊สมศรีนอนหลับไปอย่างอ่อนเพลีย แต่เธอกลับไม่ได้พักผ่อนอย่างที่คิด ในห้วงนินทรา เธอพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนกองอาหารทะเลเน่าเปื่อย ที่มีน้ำขังอยู่รอบตัว กลิ่นเหม็นคาวลอยพรุ้งไปทั่ว และทุกย่างก้าวที่เธอเดิน เธอก็ยิ่งจมลงไปในกองเน่านั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เจ๊สมศรี นี่มันที่ไหนกัน ทันใดนั้นเอง จากใต้น้ำที่ขุ่นมัว ก็มีปลาตัวใหญ่ที่มีดวงตาสีแดงก่ำโผล่ขึ้นมา มันมองมาที่เธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น และก่อนที่เธอจะทันได้กรีดร้อง มันก็พุ่งเข้ามาตะปบขาของเธอ แล้วลากเธอลงไปสู่ความมืดมิด กรี๊ด เจ๊สมศรีสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบ หอบหายใจอย่างหนัก เธอหันไปมองรอบๆ และสายตาของเธอก็ไปหยุดอยู่ที่ตราชั่งที่ตั้งอยู่ในความมืด แม้จะมองไม่เห็น แต่เธอก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมองเธออยู่ มันคือความรู้สึกจากสิ่งที่ไม่ใช่ปลาในความฝัน แต่มันมาจากตราชั่งทองเหลืองที่กำลังสั่นไหวอย่างแผ่วเบา ราวกับมีชีวิต
รุ่งเช้า หลังจากฝันร้ายที่น่ากลัว เจ๊สมศรีตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจยิ่งกว่า เมื่อพบว่าลูกชายเพียงคนเดียวของเธอนอนซมอยู่บนเตียง เจ๊สมศรีรีบเดินเข้าไปหาลูกด้วยความเป็นห่วง แต่เมื่อเธอเห็นอาการของเขา หัวใจเธอก็แทบหยุดเต้น ลูก ลูกเป็นอะไรไป ทำไมตัวลูกถึงร้อนขนาดนี้ บนผิวหนังของลูกชายมีผื่นแดงประหลาดขึ้นเต็มไปหมด และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ผื่นเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายเกล็ดปลา แม่ ตัวผมคันเหมือนมีอะไรมาไต่ยั้วเยี้ย เหมือนโดนเกล็ดปลาบาดทั้งตัวเลยครับ เจ๊สมศรีมองไปที่ผื่นบนตัวลูก แล้วความทรงจำจากเมื่อคืนก็ผุดขึ้นมาในหัว ภาพของปลาตัวใหญ่ที่มีดวงตาสีแดงในความฝัน ภาพของลูกค้าที่เธอโดนโกง และภาพของตราชั่งที่ตั้งนิ่งอยู่ในความมืด ความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเช้า ได้เปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวอย่างสุดขีด เธอเริ่มมั่นใจแล้วว่า อาการป่วยของลูกชายไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มันคือ ผลกรรมที่กำลังกลับมาชั่งความสุขของเธออย่างช้าๆ
แม้ลูกชายจะป่วย แต่ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป เจ๊สมศรีจำใจต้องมาเปิดร้านที่ตลาด ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล และสายตาของเธอก็เฝ้ามองไปที่ตราชั่งตลอดเวลา ลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามา เป็นหญิงวัยกลางคนที่มีท่าทีเร่งรีบ เธอชี้ไปที่ปลาอินทรีตัวหนึ่ง แต่ก่อนที่เจ๊สมศรีจะทันได้หยิบ ตราชั่งที่ตั้งนิ่งอยู่ ก็เริ่มแกว่งไปมาเองอย่างช้าๆ เจ๊ ตราชั่งมันเป็นอะไรน่ะทำไมมันถึงแกว่งเองได้ล่ะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ สงสัยลมมันแรงนะคะ เจ๊สมศรีพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่เมื่อเธอวางปลาลงบนตราชั่ง และเตรียมที่จะใช้กลโกงของเธอ ตราชั่งก็กลับนิ่งสนิท และจู่ๆก็หนักอึ้งอย่างผิดปกติ อะไรกัน ทำไมมันหนักขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้ ความโลภที่เคยเป็นพลัง ตอนนี้กลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่กำลังพันธนาการเธออย่างช้าๆ
ท่ามกลางสายตาที่จับจ้องของผู้คนในตลาด เจ๊สมศรียืนนิ่งอยู่ข้างร้าน ความหยิ่งผยองที่เคยมี บัดนี้ได้ถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัว ป้ามาลี แม่ค้าผักที่เคยเตือนเจ๊สมศรี เดินเข้ามาหาด้วยท่าทีที่สงบและเป็นห่วง เจ๊ ดูท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะ ป้าว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก มันก็แค่ตราชั่งเก่าๆตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ เจ๊เชื่อป้านะ เขาว่ากันว่า ตราชั่งที่ไม่เที่ยงตรง ที่ใช้โกงผู้คนมากๆเข้า จะมีวิญญาณของความซื่อสัตย์มาสิง เพื่อทวงคืนสิ่งที่เคยถูกเอาไป ทุกสิ่งที่เจ๊โกงมา มันจะเริ่มชั่งกลับคืน คำพูดของป้ามาลีทำให้เจ๊สมศรีหน้าซีดเผือด เธอพยายามจะหัวเราะกลบเกลื่อนความกลัว แต่ภาพของลูกชายที่นอนป่วย และตราชั่งที่กระดิกเอง มันทำให้เธอปฏิเสธความจริงไม่ได้ ในที่สุด ตราชั่งที่เคยเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเธอ ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือในการลงทัณฑ์ที่กำลังจะชั่งบาปของเธออย่างเป็นทางการ ในวันต่อมา เจ๊สมศรีปิดร้านเร็วกว่าปกติ เธอรู้สึกไม่สบายใจอย่างถึงที่สุด ตลอดทั้งวัน เธอเอาแต่มองตราชั่งที่ตั้งนิ่งอยู่ และคิดถึงคำพูดของป้ามาลี ในท่ามกลางความเงียบสงัด มีเงาของชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏขึ้นที่หน้าร้านของเธอ เขาคือชายหนุ่มลึกลับคนนั้นที่กลับมาอีกครั้ง สวัสดีครับเจ๊ นี่แก มาทำไมอีก ฉันไม่ได้เปิดร้านแล้ว ผมไม่ได้มาซื้อของครับ ผมมาเพื่อชั่ง เจ๊สมศรีรู้สึกว่าเลือดในกายเย็นเฉียบ เมื่อชายหนุ่มผู้นั้นเดินตรงมาที่ตราชั่ง แล้ววางมือลงบนนั้นอย่างแผ่วเบา แสงสีน้ำเงินอ่อนๆ ก็เริ่มเรืองรองขึ้นจากตราชั่ง ตราชั่งที่เจ๊ใช้โกง ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำมาหากินหรอกครับ มันคือเครื่องมือ ที่ใช้ชั่งน้ำหนักบาปของเธอ ไม่จริง แกเป็นใครกันแน่ ไม่จริง ไม่จริง ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้วในที่สุด เจ๊สมศรีก็รู้ว่าสิ่งที่เธอต้องเผชิญหน้า ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่เป็นการชดใช้ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง
เมื่อแสงสีน้ำเงินเรืองรองจากตราชั่ง เจ๊สมศรีรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เธอไม่อาจขยับตัวได้ และภาพที่ปรากฏขึ้นบนหน้าปัดตราชั่งนั้น ก็ทำให้เธอแทบจะสิ้นสติ ใบหน้าของผู้คนเริ่มปรากฏขึ้นทีละคนบนหน้าปัดนั้น ภาพของหญิงชราผู้ยากไร้ ภาพของหนุ่มน้อยที่เพิ่งเริ่มทำงาน ภาพของเด็กที่มาซื้อปลาให้แม่ ใบหน้าทั้งหมดต่างบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นและเจ็บปวด ไม่จริง ไม่จริง พวกแกไม่ใช่ลูกค้า พวกแกเป็นใคร พวกเขาก็คือ คนที่เจ๊ชั่งบาปใส่พวกเขาไว้ยังไงกะครับ ทุกครั้งที่เจ๊โกง น้ำหนักของความทุกข์ที่เจ๊มอบให้ ก็ถูกบันทึกไว้ที่นี่ เพื่อให้เจ๊ได้เห็นกับตาตัวเอง เจ๊สมศรีเห็นภาพตัวเองในอดีตที่กำลังโกงน้ำหนักลูกค้าแต่ละคน และเมื่อเธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าทั้งหมดก็ยิ้มเยาะใส่เธอ
ตราชั่งนี้ไม่ได้แค่ชั่งน้ำหนักของสิ่งของ แต่ยังชั่งน้ำหนักของกรรมที่กำลังจะตามสนอง ความจริงอันน่าประพรึงกลัวปรากฏอยู่ตรงหน้า ความโลภของเธอได้สร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่นมากมาย และบัดนี้น้ำหนักของบาปเหล่านั้นกำลังจะถูกชั่งบนชีวิตของเธอเอง
ทันทีที่ภาพใบหน้าแห่งความโกรธแค้นเลือนหายไป ตราชั่งทองเหลืองก็เปล่งแสงสีน้ำเงินออกมาอีกครั้ง ครั้งนี้ ภาพที่ปรากฏขึ้น กลับเป็นภาพที่ทำให้เจ๊สมศรีหัวใจสลาย บนหน้าปัดของตราชั่ง ปรากฏภาพจำลองของลูกชายที่นอนสมป่วย ตัวเลขบนหน้าปัดไม่ได้แสดงน้ำหนักของสินค้า แต่กลับแสดงน้ำหนักของร่างกายที่ซูบผอมของลูกชายเธอ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ตัวเลขนั้นกำลังลดลงเรื่อยๆอย่างช้าๆ นี่มันหมายความว่ายังไง หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือน้ำหนักที่แท้จริงของบาปที่เจ๊สร้างขึ้นครับ ทุกการโกง ทุกความทุกข์ที่เจ๊มอบให้คนอื่น มันจะถูกนำมาชั่ง และลดทอนความสุขของคนที่เจ๊รัก ตัวเลขที่ลดลง คือชีวิตของลูกชายเจ๊ที่กำลังร่วงโรยไป เจ๊สมศรีพยายามที่จะหยิบตราชั่งนั้นทิ้ง แต่เธอก็ไม่อาจขยับตัวได้ ได้แต่ยืนมองภาพที่น่าสยดสยองตรงหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ตราบใดที่เจ๊ไม่หยุดการกระทำ น้ำหนักบาปก็จะเพิ่มขึ้น และน้ำหนักของชีวิตลูกชายเจ๊ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ในที่สุด เจ๊สมศรีก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ราคาที่เธอต้องจ่ายสำหรับการโกง ไม่ใช่แค่ความหวาดกลัว แต่เป็นการแลกเปลี่ยนชีวิตของลูกชาย กับความโลภของเธอเอง
เจ๊สมศรีก้มหน้าลง ร่างกายของเธอสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ความโลภทั้งหมดที่เธอเคยมี ได้มลายหายไปในพริบตา เหลือไว้เพียงความกลัวว่า กรรมที่เธอสร้างจะมาพรากชีวิตของลูกชายไป ชายหนุ่มลึกลับยังคงยืนนิ่ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา เขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้มาทำหน้าที่อันน่าสะพรึงกลัวนี้ เจ๊ไม่ต้องสงสัยแล้วครับ ผมไม่ใช่พ่อค้า ผมคือ ผู้ชั่งน้ำหนักบาป เป็นเพียงร่างทรงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มอบหมายให้มาสั่งสอนผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ เจ๊สมศรีเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา คำพูดของเขาทำให้เรื่องราวทั้งหมดชัดเจนขึ้น
เสียงหยดน้ำ ความฝัน อาการป่วยของลูกชาย ทั้งหมดคือผลจากสิ่งที่เธอทำ ตราชั่งนี้ไม่ใช่แค่ของโบราณ แต่มันคือเครื่องมือแห่งกรรม ที่คอยบันทึกทุกการโกง ทุกความทุกข์ที่เจ๊มอบให้คนอื่น และวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่เจ๊จะต้องรับผลของการกระทำเหล่านั้นอย่างไม่มีวันหลีกหนี ความจริงได้ถูกเปิดเผยอย่างหมดสิ้น ทุกการกระทำของเธอไม่ได้ผ่านไปอย่างไร้ร่องรอย แต่มันได้ถูกบันทึกไว้ในตราชั่งแห่งกรรม และบัดนี้เจ๊สมศรีจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เธอทำอย่างไม่มีวันหลีกหนี
หลังจากชายหนุ่มลึกลับจากไป เจ๊สมศรีก็ถูกความหวาดกลัวเข้าครอบงำอย่างสมบูรณ์ เธอวิ่งกลับไปที่บ้านทันที และได้เห็นลูกชายของเธอ นอนหายใจรอยริน หัวใจของเธอแทบจะแหลกสลาย ในความสิ้นหวัง เธอคิดถึงหนทางเดียวที่เธอรู้จัก นั่นคือเงิน เธอเชื่อว่าเงินที่ได้จากการค้าขาย อาจจะใช้ซื้อบุญเพื่อล้างบาปได้ เงิน ใช่ ต้องใช้เงินสิ ฉันจะบริจาคให้หมด ให้บาปมันหายไป เจ๊สมศรีรีบนำเงินที่สะสมไว้ไปที่วัด เธอเอาเงินใส่ตู้บริจาคจนหมด แล้วนั่งพนมมือภาวนา แต่ทันใดนั้น เธอรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านเข้ามา ภาพของตราชั่งที่บ้านก็ผุดขึ้นในหัว เธอเห็นตัวเลขที่แสดงน้ำหนักของลูกชาย และทุกครั้งที่เธอหย่อนเงินลงในตู้ ตัวเลขนั้นกลับไม่เปลี่ยนแปลงเลย ทำไม ทำไมมันไม่ได้ผล เงินทั้งหมดของฉัน ทำไมมันถึงไม่มีค่าอะไรเลย เจ๊สมศรีทรุดตัวลง เธอได้รู้แล้วว่า การชั่งน้ำหนักบาปไม่ใช่การแลกเปลี่ยนด้วยเงินทอง เพราะกรรมไม่สามารถซื้อขายได้ และหนทางเดียวที่จะชดใช้ก็คือ การเผชิญหน้ากับมัน ด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยความมั่งคั่งที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้อง
เจ๊สมศรีกลับมาที่ร้านด้วยร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรง เธอทรุดตัวลงข้างๆตาชั่งที่เคยเป็นเครื่องมือหากินของเธอ น้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลลงมาอย่างไม่ขาดสาย เธอสูญสิ้นทุกอย่าง ความร่ำรวย ชื่อเสียง และกำลังจะสูญเสียลูกชายไป
ป้ามาลีเดินเข้ามาหาเธอด้วยท่าทางที่อ่อนโยนและปลอบโยน เธอไม่ได้มาเพื่อซ้ำเติม แต่มาเพื่อมอบแนวทางที่ถูกต้อง เจ๊ การล้างบาปไม่ใช่แค่เงินทอง แต่ต้องมาจากใจที่สำนึกผิด แล้วแก้ไขในสิ่งที่ทำผิดไป สิ่งที่เจ๊ต้องทำคือ การคืนของที่เอาไป ด้วยใจที่บริสุทธิ์คำพูดของป้ามาลี เหมือนสายน้ำที่ชะล้างความมืดมิดในใจของเจ๊สมศรี เธอเงยหน้าขึ้น และในแววตานั้น ไม่มีความโลภอีกต่อไป มีแต่ความมุ่งมั่นที่จะแก้ไข ป้ามาลีพูดถูก ฉันจะแก้ไข ฉันจะทำให้มันถูกต้อง เจ๊สมศรีเริ่มรวบรวมข้าวของที่เหลืออยู่ พร้อมกับเงินบางส่วนที่ยังพอมี เธอออกเดินทางไปตามหาลูกค้าที่เธอเคยโกง ขอโทษพวกเขา และมอบเงินคืนให้ครบตามจำนวน เธอทำอย่างไม่หยุดหย่อน และทุกครั้งที่เธอคืนเงินให้ลูกค้า หัวใจของเธอก็รู้สึกเบาลง ราวกับมีน้ำหนักบางอย่างกำลังถูกยกออกจากบ่า
เจ๊สมศรีออกไปตามหาลูกค้า คืนเงินให้พวกเขา และขอโทษพวกเขาอย่างจริงใจ เธอทำเช่นนี้จนกระทั่ง เธอได้ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ร่างกายของเธออ่อนเพลีย แต่หัวใจกลับรู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน สิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอต้องหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความตื้นตัน บนตาชั่งที่ตั้งนิ่ง ภาพจำลองของลูกชายที่เคยซีดเซียว บัดนี้กลับมามีสีหน้าสดใส และตัวเลขบนหน้าปัดก็กลับมาอยู่ในระดับปกติ ราวกับลูกชายของเธอหายเป็นปกติแล้ว ลูก ลูกของแม่ หายแล้ว หายแล้วจริงๆ ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้น เขามองมาที่เจ๊สมศรีด้วยรอยยิ้มแผ่วเบา และพยักหน้าให้เธออย่างแผ่วเบา ราวกับจะบอกว่า เจ๊ได้ชดใช้กรรมของตัวเองอย่างครบถ้วนแล้ว นับจากวันนั้น เจ๊สมศรีก็เลิกอาชีพค้าขายอาหารทะเล และใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์โดยไม่คิดที่จะโกงใครอีกเลย ส่วนตราชั่งทองเหลือง มันก็ได้ทำหน้าที่ของมันสำเร็จแล้ว เรื่องราวของเจ๊สมศรีสอนให้เราได้รู้ว่า กรรมไม่สามารถซื้อขายได้ด้วยเงิน และไม่สามารถหลบหนีได้ แต่จะถูกชำระได้ด้วย การสำนึกผิดอย่างจริงใจ และการแก้ไขในสิ่งที่ทำผิดไป เพราะในที่สุดแล้ว น้ำหนักที่แท้จริงของชีวิต ไม่ใช่น้ำหนักของทรัพย์สิน แต่คือน้ำหนักของความดีงามที่เราได้ทำไว้ต่างหาก